ตอนนี้นะครับแอป Notion ที่เป็นแอปครอบจักรวาลเนี่ยมันมีฟังก์ชันและฟีเจอร์ใหม่ที่มันน่าสนใจมากเลยครับเขาได้ออกแอปขึ้นมาตัวหนึ่งครับนั่นก็คือ Notion Calendar ซึ่งเจ้า Notion Calendar ครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเอา task ต่างๆนะครับอีเวนต์ต่างๆที่เราสร้างใน Notion เนี่ยเข้ามารวมกับ Google Calendar ของเราได้แล้ว นั่นก็แปลว่าถ้าเราเปิด Google Calendar ขึ้นมานะครับเราจะเห็นอีเวนต์งานของเรานะครับจากของ Google Calendar เอง และจากที่เราสร้างใน Notion แบบอัตโนมัติเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเจ้า Notion Calendar เนี่ยมันใช้งานยังไงครับ ใช้งานยากใช้งานง่ายและเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนได้บ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้ Notion มานะครับจะรู้เลยครับว่าหนึ่งในอุปสรรคเวลาที่เราใช้ Notion ก็คือ ตอนที่เรา plan task เนี่ยมันแผนค่อนข้างยากครับคือเราเนี่ยสามารถวางแผนในตัว Notion ได้นะครับแต่ข้อเสียครับก็คือ task ที่อยู่ใน Notion มันก็อยู่ใน Notion ครับมันไม่มารวมกับ task ที่อยู่ใน Google Calendar นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยก็คือผมก็ไป plan task ใน Notion ปกตินี่แหละเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำการสร้าง task เนี่ยให้มันล้อตาม Notion อีกทีใน Google Calendar ครับเพราะฉะนั้นข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าผมมีการเปลี่ยนแปลง task ใน Notion เนี่ยใน Google Calendar มันไม่เปลี่ยนตามนั่นเองครับแต่ตอนนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Notion Calendar เรียบร้อยแล้วนะฮะโดย Notion นะครับก็ได้ทำการซื้อแอปพลิเคชัน Calendar มาเลยนะครับนั่นคือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Cron นะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนรูปปรับโฉมให้เป็น Notion Calendar นะครับทำให้มันสามารถที่จะ sync ข้อมูลจาก Notion เนี่ยไปสู่ Google Calendar ได้แบบง่ายดายเลยนะครับซึ่งฟีเจอร์หลักๆของเจ้า Notion Calendar ก็คือ 1 ครับมันสามารถ sync event ต่างๆเนี่ยร่วมกันได้นะครับฟีเจอร์ที่2ครับก็คือเราสามารถที่จะเชื่อมโน้ตหรือเชื่อมเพจต่างๆที่เราสร้างใน Notion ของเราเนี่ยให้มาลิงก์กับอีเวนต์ต่างๆที่อยู่ใน Google Calendar ของเราได้ด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนึกไม่ออกว่าฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีกนะครับเอาไปใช้ใน Workflow ประมาณไหนวันนี้ครับผมจะมาสาธิตวิธีการเอาฟังก์ชัน Notion Calendar เนี่ยมาปรับใช้กับการวางแผนชีวิตของเรา ปรับใช้กับการวางแผนโปรเจกต์ให้ทุกคนได้เห็นกันดูครับโอเคครับเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Account Notion นะครับก็สามารถกดลิงก์ที่ด้านล่างเพื่อทำการสร้าง Account Notion ฟรีได้นะครับส่วนใครที่คุ้นเคยกับการใช้ Notion อยู่แล้วนะครับคุณก็ได้เข้ามาและเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็คือมันมีโลโก้ Calendar ขึ้นมาตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถกดเราไปที่ Notion Calendar ของเราได้ทันทีนะครับก็จะกดแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถ sign in ครับโดยใช้ Google Account ของเราได้ทันทีนะครับผมจะทำการกด sign in เข้าไปแบบนี้นะแล้วมันจะให้เราเลือก Account นะครับเราก็เลือก Account Google ของเรานะครับแล้วก็ให้เลือก select all แบบนี้นะครับเพื่อให้ Google Calendar เนี่ยมันสามารถเห็น task ที่อยู่ใน Notion นั่นเองแค่นี้ครับเรียบร้อยเราจะเข้ามาสู่หน้า Notion Calendar มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นแรกนะครับเราจะทำการดึง task ที่อยู่ในเจ้า Google Calendar ออกมาก่อนนะครับตอนนี้ครับผมได้ทำการใส่ task เนี่ยเข้ามาที่ Google Calendar มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรากลับมาที่ Notion Calendar ครับจะเห็นว่า task ที่เราใส่เมื่อกี้เนี่ยมันเข้ามาที่หน้า Notion Calendar เช่นเดียวกันนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า หน้าตาของเจ้า Notion Calendar เนี่ยมันจะค่อนข้างเรียบง่ายนะแล้วข้อดีของมันเนี่ย shortcut key ต่างๆนะครับที่คล้ายกับ Google Calendar เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้ Google Calendar อยู่นะครับก็น่าจะคุ้นเคยกับการใช้ Notion Calendar ได้ไม่ยากนะครับโดยถ้าเกิดว่าเราอยากจะกลับมาที่วันปัจจุบันนะครับก็ให้เรากดตัว T นะครับก็จะกลับมาที่วันปัจจุบันนะอยากเห็นเป็นลักษณะของเดือนนะครับให้กดตัว M อยากเห็นเป็นลักษณะของอาทิตย์นี้ก็ให้กดตัว W นะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นมุมมอง W นะข้อดีครับคือพอเรามาที่นี่เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน task เนี่ยในเวลาต่างๆได้ทันทีนะครับผมสามารถที่จะโยกย้ายเพิ่มเวลาได้นะครับแบบนี้เลยพอเรากลับมาที่ Google Calendar นะครับจะสังเกตได้ว่าเวลาเนี่ยเขาก็จะอัปเดตเช่นเดียวกันกับ Notion Calendar นะครับเป็นการพิสูจว่าข้อมูลของทั้ง Notion และ Google เนี่ยมัน sync กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับและในลำดับต่อไปนะครับสมมุติถ้าเกิดว่าผมมีหน้าของ Notion อยู่ที่มีข้อมูลต่างๆอยากจะให้ sync ขึ้นมาที่ Notion Calendar ของเราเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูครับสมมุติผมอยากจะทำ Database นะครับสำหรับเก็บข้อมูลของบิลที่ผมต้องจ่ายในแต่ละวันนะครับผมก็จะทำขึ้นมาแบบประมาณนี้นะแล้วผมก็จะสร้างมาเป็น Database นะครับเลือกเป็น Inline Database นะครับ สมมติผมทำข้อมูลนะครับตารางบิลที่ต้องจ่ายขึ้นมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับบอกว่ามีอะไรที่ต้องจ่ายวันไหนบ้างนะครับเราอยากจะเอาข้อมูลตัวนี้ให้เข้าไปใน Calendar ของเราเนี่ยทำยังไงนะครับขั้นแรกนะครับเราจะต้องทำการสร้างวิวขึ้นมาใหม่นะถ้าเกิดว่าเรามีวิวที่เป็นตารางอย่างเดียวแบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปใน Calendar ได้นะครับเราต้องทำการกดสร้างวิวนะครับกดบวกตรงนี้นะครับแล้วให้เลือก Timeline View หรือ Calendar View ขึ้นมาก่อนนะครับในกรณีนี้ผมจะเลือกเป็น Calendar View ขึ้นมานะครับจะสังเกตครับว่าหลังจากที่ทำ Calendar View มานะครับจะขึ้นปุ่ม Open in Calendar แบบนี้ครับอย่างเงี้ยแปลว่ามันจะวิ่งไปที่ Notion Calendar ของเราเรียบร้อยนะครับเรากลับไปที่ Notion Calendar ของเรานะครับถ้าเราอยากจะเอาตารางเมื่อกี้เข้ามาอยู่ในนี้ทำยังไงครับให้มาตรงนี้ครับจะเห็น2 section นะครับทางด้านซ้ายนะด้านบนเนี่ยจะเป็นข้อมูลของปฏิทินทั้งหมดนะครับที่มาจาก Google Calendar ของผมนะจะสังเกตได้ว่ามันเหมือนกันเลยนะครับส่วนข้างล่างครับอันนี้แหละจะมาจาก Notion Database ของเรานะครับให้กดปุ่มบวก Notion Database เข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นครับให้เรา search ชื่อ Notion Database ของเรานะครับอย่างในกรณีนี้ผมก็ตั้งไว้ว่าบิลต้องจ่ายนะครับมันจะขึ้นมานะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับมันจะขึ้นบอกว่า Calendar Add นะครับแล้วก็จะขึ้นมาข้างบนตรงนี้เห็นไหมครับค่าอินเทอร์เน็ตนะครับวันที่ 21เรากดไปดูค่าอินเทอร์เน็ตวันที่ 21 จริง ๆ ด้วยนะครับแล้วก็มี YouTube Premium วันที่ 23 นะครับเป็นมุมมองเดือนนะครับก็จะเห็นข้อมูลแบบง่ายๆเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มข้อมูลลงไปนะครับเราก็สามารถกดเลือกที่ Calendar นั้นนะครับกดปุ่มสีตรงนี้นะครับแล้วทำการสร้างข้อมูลลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับก็ทำการ double click แล้วก็เพิ่มตรงนี้ไปได้เลยแค่นี้ครับข้อมูลเนี่ยมันจะเด้งกลับไปที่ Notion ของเราทันทีเลยครับผมกลับมาที่ Table ครับนี่ครับข้อมูลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วนะครับและแน่นอนครับเราก็สามารถเข้ามาเพิ่มรายละเอียดได้ตรงนี้นะครับเป็นการเตือนว่าจะต้องมีจ่ายนะแล้วเราก็สามารถที่จะ track ว่า อันไหนบ้างที่จ่ายไปแล้วหรือยังไม่จ่ายนั่นเองครับเคสต่อมานะครับ สมมุติผมต้องการที่จะ track โปรเจกต์ของผมไปด้วยนะครับว่าโปรเจกต์เวลาแผนงานของผมเนี่ยเป็นยังไง แล้วอยากให้มันมาขึ้นที่ Google Calendar ของเรานะครับ วิธีการทำยังไงเนี่ยมาดูกันเลยครับ ผมก็จะสร้างเพจใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้ template นะครับเพื่อให้ประหยัดเวลาในการสร้างนะครับมันจะมี template ให้เราเลือกมากมายนะครับ ในกรณีนี้ผมจะเลือกเป็น Project and Task Planning นะครับ แล้วก็กด get template ได้เลยครับเราจะได้ table มา 2 อันนะครับ นั่นก็คือ Project และ Task นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์นะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายเนาะในหน้าโปรเจกต์นะครับจะเป็นหน้าที่เก็บข้อมูลของโปรเจกต์เรานะครับ เราสามารถแก้ไขโปรเจกต์ของเราได้ที่หน้านี้นะครับ สมมุติผมทำการเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะเลือกเดทได้ด้วยครับว่าเราจะทำโปรเจกต์นี้เนี่ยตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ กลาง week นี้นะครับ ผมก็เลือกวันที่ 24 24 ถึง 24 นะครับ แบบนี้ครับ แล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของโปรเจกต์นะครับ สมมติผมไม่ได้แก้อะไรนะผมทำโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ3โปรเจกต์นะครับ แล้วในแต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะมี task อยู่ข้างในด้วยนะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละโปรเจกต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแก้ข้อมูลข้างในด้วยนะ นี่ผมได้ task ของโปรเจกต์แรกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าอยู่ใน not start ทั้งหมดนะครับ ถ้าไหนที่เราเริ่มทำแล้วนะครับ ก็มาอยู่ใน in progress แบบนี้ได้นะโดยในหน้าโปรเจกต์นะครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนวันที่ได้แบบนี้นะครับ ก็คือกดเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็แก้ตรงนี้นะ หรือจะทำการแก้ที่หน้าบอร์ดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแก้ที่หน้าไทม์ไลน์ก็ได้นะ เราอยากจะปรับเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนเราก็สามารถโยกแบบนี้ได้นะครับ เราจะได้รู้ครับว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยตอนนี้เราควรจะทำโปรเจกต์ไหนเสร็จไปแล้วบ้างนะครับ หลังจากนั้นครับถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้าไปในแต่ละโปรเจกต์นะครับ เราจะเห็น task ของแต่ละโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเราสามารถทำการแก้ไข แล้วก็ schedule วันเวลาของมันได้จากหน้านี้ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเห็น task ทั้งหมดที่เรามีในทุกๆโปรเจกต์นะครับ ก็ให้เรามาที่หน้า task นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่รวมทั้งหมด มันจะ group by project ให้เราด้วยนะครับทำให้เราเห็นภาพรวมว่าตอนนี้เนี่ยเราควรจะทำงานอะไรอยู่บ้างนะครับ ในแต่ละ task เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ใส่รายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะหรืออยากจะดูเป็นบอร์ดก็ได้นะครับ ซึ่งบอร์ดเนี่ยมันจะรวม task ของทุกๆโปรเจกต์เข้าไว้ด้วยกันนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น all task แบบไม่ได้แยกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเห็นรวมๆทั้งหมดทำให้เราเห็นภาพรวมของงานแบบง่ายยิ่งขึ้นนะคำถามก็คือเราอยากจะเอาข้อมูลนะครับทั้งโปรเจกต์และ task ของเราเนี่ยเข้าไปใน Notion Calendar เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ วิธีการก็คือทำเหมือนเดิมเลยครับ ตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์เนี่ยมีหน้าที่เขาเรียกว่า timeline อยู่แล้วเนี่ยมันสามารถ Open in Calendar ได้ทันทีนะ แต่ว่า task ครับมันยังไม่มีหน้าที่เป็น timeline หรือ Calendar นะ เพราะฉะนั้นผมจะทำการเพิ่มนะครับทำให้เราเห็นปุ่ม Open in Calendar แบบนี้นะครับ ก็ให้เรากลับมาที่หน้า Notion Calendar ของเราทันทีนะฮะ แล้วก็ให้กดบวกตรงนี้ครับ add Notion Database นะครับ แล้วก็พิมพ์ search เข้าไปได้เลยครับ พิมพ์ว่า task นะครับ ผมจะ add หน้า task ขึ้นมานะครับ แล้วอีกหน้าหนึ่งที่เราอยากจะ add ก็คือหน้า project นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับ มันจะมีการ overlay หน้าโปรเจกต์ขึ้นมาให้นะครับทำให้เราเห็นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 นะครับ เราจะทำโปรเจกต์ร้านค้าออนไลน์นะ วันที่ 15 นะครับ เราก็จะเริ่มทำเป็นโปรเจกต์คอมมิชชั่นขายนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ task ต่างๆด้วยนะครับ แต่ว่า task ตอนนี้เราจะเห็นได้เลยว่ามันไม่อะไรกับโปรเจกต์ที่เราต้องทำอยู่นะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนครับ ดึง task เนี่ยไปในวันที่มันเหมาะสมได้ทันทีนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วงของการทำโปรเจกต์คอร์สออนไลน์นะครับ นี่แบบนี้ผมก็สามารถที่จะใช้หน้า Google Calendar นะครับในการ plan task แบบง่ายๆเลยครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราจะ plan task ในวันนั้นๆนะครับสมมุติผมดูในหน้า week แบบนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าเริ่มมาวันที่1เนี่ยตอนนี้เราต้องทำโปรเจกต์ร้านค้าออนไลน์แล้วนะครับ แล้วเรามี task อะไรที่ต้องทำในวันนี้บ้างนะครับ วันนี้ต้องมีการประชุมทีมนะครับ เราก็สามารถดึงเรื่องของการประชุมทีมเนี่ยลงมาในสล็อตของเราได้ทันที แล้วก็ทำการ schedule เป็นลักษณะของ time boxing นะครับทำให้เรารู้ว่าช่วงเวลานี้เราควรจะทำงานอะไรบ้างนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีอีเวนต์จาก Google Calendar แทรกเข้ามาอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการปรับนะครับอีเวนต์ของเราเนี่ยให้มันฟิตในช่วงเวลาที่เราว่างได้ทันทีนั่นเองครับ และแน่นอนครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะกดเข้าไปในอีเวนต์ต่างๆนะครับ แล้วจะเห็นปุ่มนี้ครับด้านขวาก็คือ Open in Notion นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Open in Notion เพื่อเปิดข้อมูลของหน้านั้นขึ้นมาได้ทันทีนะครับแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่จำเป็นที่ต้องเป็น task ที่สร้างใน Notion เท่านั้นนะครับ ถ้าเรามาใน task เมื่อกี้ที่เราสร้างจาก Google Calendar นะครับ สมมุติมีการประชุมขายประชุมงานคลังแบบนี้นะครับ เราสามารถลิงก์ข้อมูลจากหน้าต่างๆใน Notion Workspace ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Workspace ไหนเนี่ยเข้ามาได้ทันทีโดยการกดลิงก์แบบนี้นะครับ ผมลองทำการลิงก์หน้าทำการประชุมทีมเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าเราจะ meeting กับใครนะครับ เราก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้ทันที มันจะเปิดหน้า Notion เพจหน้านั้นขึ้นมาให้เราแบบง่ายๆเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับเจ้า Notion Calendar เนี่ยมันยังมีแอปด้วย ซึ่งแอปของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็ใช้งานง่ายเลย พูดง่ายๆคือมันคล้ายๆกับ Google Calendar เลยนะครับทำงานได้เร็วเหมือนกัน แล้วข้อดีคือมันเชื่อมกับ Notion ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแอปรูปประมาณนี้นะครับ แล้วเข้ามานะครับเราก็สามารถที่จะล็อกอินนะครับโดยใช้ Gmail ของเราได้ทันทีนะครับจะสังเกตได้ว่าข้อมูลเนี่ยมันจะเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราวางแผนในคอมพิวเตอร์ทันทีนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนเวลาตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังจะเห็นข้อมูลที่เราทำการใส่ใน Notion ของเราได้ด้วยนะครับ การประชุมงานขายของเรานะครับที่ต้องมีการลิงก์กับเจ้า Notion นะครับเราก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่หน้า Notion Database ของเราได้ทันทีนะครับมันก็จะเปิดหน้า Notion Database ของเราข้อดีอีกอย่างนะครับสำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับคือมันมี widget ด้วยนะครับเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับแล้วก็บวก widget นะครับแล้วก็เลือก Notion Calendar ครับเราสามารถใส่ widget ที่เป็น upcoming event นะครับหรือจะเป็น widget ที่ทำให้เราสามารถเพิ่มอีเวนต์แบบง่ายๆลงไปตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสมมติผมเพิ่มแบบอันเล็กๆนะครับนี่มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วพอเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมาที่หน้า Notion Calendar ของเราแบบทันทีเลยครับโดย Workflow การทำงานที่ผมตั้งใจจะใช้นะครับก็คือผมก็จะใช้ Google Calendar เนี่ยในการ plan event ต่างๆที่เป็นชีวิตประจำวันของเรานะครับงานประชุมต่างๆ Notion เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้กับงานโปรเจกต์นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาใหม่เราจะ plan กันใน Notion เพราะฉะนั้นพอเรามี Notion Calendar นะครับทุกอย่าง 2 อย่างมันจะมา sync รวมกันนะครับทำให้เวลาที่เราเปิดตัว Notion Calendar ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่พลาดอีเวนต์ต่างๆนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครมี Workflow ใกล้ๆกันนะครับก็อยากให้ทุกคนลองใช้งานกันดูนะครับว่ามันสามารถช่วยเราได้ดีแค่ไหนนะครับใครที่ลองใช้งานแล้วนะครับมีติดตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามาแชร์กันได้นะครับว่าเรามีวิธีการทำงานยังไงบ้างนะครับแต่แน่นอนครับตัว Notion เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นตัว Recurring Task เนี่ยตอนนี้เขาก็กำลังพัฒนาอยู่เช่นเดียวกันครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ